แม่คือ วันทอง ที่ต้องโทษ พระองค์โกรธ ตรัสใช้ ให้ไปฆ่า ตายไป ใจยังผูก ด้วยลูกยา แม่มา หวังจะบอก ซึ่งร้ายดี เอาไว้ ตัวเจ้า จะไปทับ ศึกนี้คงจะยับ ดับเป็นผี ศึกร้ายหนักหนา สง่านี้ จงรอรี อย่าหอมเข้าหักหาน ว่าพรางสูญหาย ไปตามเพ กลับเป็นเปรตสูงเยี่ยม เทียมสวรรค์ วันทองกลายร่างกลับเอ้ยหายวับพลันเข้ากลางกัน ขัดขวาง ทางพระไวย เอาไว้ ไม่เชื่อแม่ใช่ไหมลูก คุณแม่ คุณแม่เอาไว้ คุณแม่ เอาไว้ คุณแม่ เอาไว้ เอาไว้ คุณแม่ แม่ไม่อยากให้ลูก เห็นร่างนี้ของแม่
ลูกขอโทษคุณแม่
แต่แม่ไม่มีทางเลือก เอาไว้เอ้ย ที่แม่มา หมายใจจะบอกกับลูก ว่าศึกครั้งนี้ ลูกจะไปไม่ได้นะลูกโอวา
ขอโทษแม่
เพราะศึกครั้งนี้
อีวันทอง มึงกล้าดียังไง หนีกูมาจากขุนนรก
กลัวแล้ว
คราวนี้ กูจะนำดวงวิญญาณของมึง
กลัว
ไปฝังไว้ใต้ฐานเทวทัต แล้วมึง จะไม่ได้ผุดได้เกิดอีกต่อไป มึงไปกับกูเดี๋ยวนี้อีวันทอง
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ขอโทษคุณแม่ ลูกขอโทษ ลูกขอโทษ
รู้ความจริงถึงกับเสียใจร้องไห้
ลูกผิดเองคุณแม่ พระคุณลำฟ้า มาดา ของลูก เห็นแม่ลูกเป็นทุกข์ สถาน แม่กลายเป็นเปรต เพราะเหตุการณ์นั้น ผู้คนโจทย์ขาน ทั่วถิ่น แม่ยัง รัก ลูกมากมาย ถึงแม่ แม่ตายยังห่วง ลูกเลยใจ ผิดใหญ่หลวง ตายแล้วยังห่วง มิสิ้น เมื่อยัง แม่อยู่ ก็ดูแล ตายแล้วจึง เห็นแก่ การ ลูกกลับมาลืม แม่ท่าน คิดแล้วใจหวั่นทวิน ลูกเหมือนคน เนรคุณ ไม่สร้างบุญ ให้แม่ แม่รับกรรม ย่ำแย่ เพราะเพียงกระแส ผิดศีล ลูก เหมือนคน ใจดำมีเวรกรรม
ติดตุน เห็นแม่มาหาย ลงหุ่น ลูกเหมือนคน ใจหิน ใจลูกช่างหยาบ บาปยัง ไม่เคย กรวดน้ำ ให้กิน แม่
เมื่อรู้ความจริง
ลูกขอโทษ ลูกผิดเองครับคุณแม่
ก็รู้สึกเสียใจ
ลูกขอโทษครับคุณแม่ลูกขอโทษ ลูกขอโทษ
ท่านแม่ทัพ อย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลยขอรับ อดีตเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่ว่าในปัจจุบันณตอนนี้ พ่อขุนแผน